ทุกคนค่ะ ตอนนี้คือตอนเย็นค่ะ แล้วก็เพิ่งถ่ายลิซ่าเสร็จนะคะ3ลุคด้วยกันทั้งชุดแดงชุดเลื่อมแล้วก็ชุดไทย พรุ่งนี้เราต้องเซอร์ไพรส์วันเกิดพี่ดีนเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะออกไปซื้อของมาจัดงานเพื่อเซอร์ไพรส์พี่ดีนวันพรุ่งนี้ แต่นี่ค่ะสมาชิกของเราที่มาหาเราวันนี้
หน้าดำมากเลยอ่ะ Hi
นี่ค่ะสมาชิกของเราอีกคนนึง
Hello baby
เดี๋ยวดิฉันขอตัวออกไปซื้อของก่อนนะคะ เพื่อ มาเซอร์ไพรส์พี่ดีนวันพรุ่งนี้ มารอดูกันว่าจะเป็นยังไงนะคะ ทุลักทุเลมากค่ะทุกคน
เรากำลังจะไป ซื้อลูกโป่งเพราะว่าวันนี้ถ่ายงานเสร็จก็คือเย็นแล้วแต่ดูบรรยากาศตอนถึงร้านดีกว่า
ถึงร้านลูกโป่งแล้วหน้าเต็มมากดูขนตาเพิ่งถ่ายคอนเทนต์เสร็จค่ะทุกคน คืนนี้ต้องจัดสถานที่ให้เสร็จเป็นยูทูบเบอร์แต่ทำคอนเทนต์เซอร์ไพรส์ผู้ชายวันเก
อ๋อโอเค อ่าฮะ อ๋อโอเคิมันจะอยู่ที่ประมาณ1,500แล้วก็แล้วแต่แบบ
ด ได้แต่
อันนี้ใช้วันนี้เลยใช่ไหมเพราะว่า
ใช่พรุ่งนี้เหลือซื้อ
โอ้
เดี๋ยวให้บาสสั่งเค้กให้เป็นเค้กสเวนเซ่นเพราะว่านางชอบกินเค้กไอติม แต่ว่าของขวัญอาจจะตามไปทีหลัง
เพราะว่าไม่มีเวลาไปช้อปปิ้งเลยทุกคนแล้วดูคอนเทนต์ทุกถ่ายคอนเทนต์ทุกวันเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเป็นพรุ่งนี้เดี๋ยวเราจะมีแค่เค้กกับอันนี้เป็นเซตที่เอาไว้วางซึ่งเราเลือกแบบนี้เราเลือกแบบนี้ไปเป็นสีเขียวเพราะว่าพี่ดิมชอบสีเขียวเราก็ต้องเลือกเป็นสีเขียวไปแล้วก็มีตัวอักษร HDD แล้วก็มีอันนี้นะคะซึ่งเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาจะไปส่งให้แล้วน้องบอกว่าไปส่งให้ฟรีด้วยใครที่สนใจก็ร้านนี้นะจ๊ะ
ปกติวันเกิดพี่ดินก็จะมีของขวัญใช่ไหมแต่ปีนี้ครับฉันซื้อไม่ทันจริงๆเธอเพราะจริงๆอ่ะพี่ดินเกิดวันที่13แต่พรุ่งนี้ที่เราจะเซอร์ไพรส์เนี่ยคือวันที่12แล้วพรุ่งนี้ความวุ่นวายคือตอนเช้าอ่ะดินจะมารับพี่อ่ะตอนประมาณ10 โมงทุกคนเพื่อที่จะไปถ่าย reaction ที่สตูดิโอ
จะต้องใช้ชีวิตอยู่กับดินทั้งวันเพราะฉะนั้นเนี่ยห้ามมีพิรุธเด็ดขาดแล้วพอตอนเย็นกลับมาถ่าย reaction ต่อที่บ้านก็เลยจะเซอร์ไพรส์ที่นั่นเลยเดี๋ยวมาเราดูกันดีกว่าว่าพรุ่งนี้ฉันจะแอบถ่ายดินได้หรือเปล่า
สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน นี่เป็นอีกวันหนึ่งซึ่งเมื่อวานเราจัดการทุกอย่างเสร็จแล้ว แล้วก็วันนี้เป็นวันที่จะต้องไปทำงานกับดีนก็คือไปถ่าย reaction เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นวันที่น่าจะลำบากที่สุดใช่ไหมแม่เพราะว่าไม่รู้ว่าดีนจะจับโป๊ะเราได้ไหมเพื่อนสาวดิฉันตื่นแล้ว เดี๋ยวจะรอสั่งเค้กให้แล้วก็รอรับลูกโป่งอยู่ที่บ้าน ต้องเตรียมการเซอร์ไพรส์ตอนเย็นที่จะถึงนี้ นี่ว่าดีนมี sense ดีนจับได้แน่นอนดีนเขาชอบแบบเขาชอบเก่งอ่ะเขาชอบมั่นเขาจะชอบล่าสุดเขาพิมพ์มาในไลน์ว่าไงรู้ปะกำลังจัดเตรียมอะไรเซอร์ไพรส์เปล่านะอะไรเงี้ยเป็น feel เนี้ย มั่นไหม คือเขาเป็นคนอย่างนี้ เขาเป็นคน feel แบบว่าเขาไม่คาดหวังแต่เขารู้ว่ายังไงทุกคนก็ต้องทำแน่ๆเขาพิมพ์มาว่าอะไรนะ ปีนี้ไม่ต้องซื้อของแพงนะ เปลืองตังค์เก็บตังค์ไว้ทำอย่างอื่นกันดีกว่าเงี้ยเขามั่นแต่ก็นั่นแหละค่ะ เฮ้ยสมาชิกคนหนึ่งพร้อมแล้ว วันนี้เดี๋ยวเรารอพี่ดีนมารับไปทำงานกันนะครับ พี่ดีนมาแล้วค่ะ รถอยู่หน้าบ้าน เดี๋ยวเราถ่ายรถให้ดูนะคะ มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะทุกคนมาแล้วค่ะ
เอาแยกไปเหรอ
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าเดี๋ยวพี่ต้องกลับมาก่อนเพราะพี่ต้องไปแต่งหน้าแต่งตัวให้เขาเฉยๆ
ยังไม่ถึง
ปีนี้มีแค่นี้ Happy birthday
Happy day Happy birthday to you โอเค
ใช่เพราะว่าใกล้วันเกิดดีแต่ว่ามาทำงานกันทุกวันเลยก็เลยถ่ายเก็บไว้ก่อนว่าเดี๋ยวเราจะค่อยให้หาวันที่นัดมาทำกับข้าวหรือว่าไปกินข้าวกันเนาะที่รักเนาะ
ฮะ ได้ครับ
โอเคไหมครับ
โอเคใส่ฟิลเตอร์ให้ด้วยนะ
ไม่ใส่เอาอย่างนี้เลย
หน้ามันไม่ได้
เอาอย่างนี้เลย
ไม่ได้กันเลย
อยากได้อะไรปีนี้อยากได้อะไร
รถเบนซ์
รถเบนซ์
BM
บอกพ่องไว้
ใช่ไหม <laughs> ที่ดี
เอาแม่ไปสักตัวไหมเจอที่ไหนจับขโมยมาที่นั่นเลยข้างถนนอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ ต้องแสนสองแสนอัพราคา
เป็นไรก่อนเป็นไรคะทุนนิยมเหรอคะ
เอาละ ใช่ใช่จะหาแฟนให้อุนซูต้องแบบต้องทำดี
หาแฟนให้ลูกแล้วล่าสุดพรุ่งนี้จะวันเกิดดีแล้วแต่ยังไม่มีอะไรให้
อืมเดินไปโชว์รูมเบนซ์ BM อะไรเงี้ยจ่ายเงินสดไป
แล้วก็บอกว่าพ่องตาย เรามาถ่ายงานอยู่ที่บ้านเต้นใช่ไหมแล้วก็เมื่อกี้บอกดีนว่าปีนี้ไม่มีอะไรจะให้อะไรอย่างเงี้ยอยากได้อะไรนะบอกอยากได้เบนซ์อีดอกเทียบ แต่ว่าอันนี้ฉันแอบมาถ่ายในครัวก็คือยังไม่รู้ตัววันนี้เราจะถ่าย reaction ในส่วนของ MV เพลงลิซ่าแล้วนะฮะที่เป็นโซโล่
อันนี้จะถ่ายอะไรก่อนนะ
ไม่เขาถ่าย vlog ไอ้นี่ไง MV ลิซ่าไงเป็นคอนเทนต์แบบแต่งหน้าถ่าย MV ลิซ่าแต่แต่งเป็นลุคแบบชุดแดงเพราะดิฉันลงรูปไปแล้วเนาะเฮ้ยหล่ออ่ะ
เอาอะไรมาหลอก
เชี่ยคนลุกอ่ะ
ไม่หลอก
คนเราเดี๋ยวพอมันอายุจะ26อะเนาะมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยมันจะเลยเบญจเพสอะเนาะเดี๋ยว28เราก็แต่งงานแล้วเนาะ
จัดเป็น feeling งานแต่งงานแล้วก็เป็นแบบเขาใส่ชุดทหารเนาะตัวก็เดินลอดซุ้มกระบี่
คบฉันประชดใคร ไม่ดีเลย
เก็บแม็กเก็บที่500 50 50สวยว่ะที่รักภูมิใจไหมเขาสวย
เราถ่ายเสร็จแล้ว อันนี้เราเดินออกมาก่อนเพื่ออัดคลิป เรากำลังจะไปที่บ้านแล้วที่บ้านพร้อมแล้วจัดการทุกอย่างเสร็จไปหมดแล้วนะจ๊ะ มารอดูกันว่าจะเป็นยังไงและแผนการเซอร์ไพรส์ครั้งนี้เนี่ยดินจะรู้ก่อนแล้วหรือเปล่าลดราคาเดี๋ยวมีพิรุธแค่นี้นะ bye
Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday,
Happy birthday to you.
โอเค เอา
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
เอ้ย Happy birthday
Happy birthday to you.
ไม่ได้ฉุดคิดเลยนะแต่เห็นไฟสีแดงก็ถามว่าอัดอะไรแต่ก็ยังไม่ฉุดคิดไม่ต้องขอแล้วขอแล้ว
คืน
ทำตัวไม่ถูกหรอก
ว่า
เย
ฉันย่อยนะเรา
ขอบ้คุณครับขอบคุณครับ
Happy birthday ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
Happy birthday ค่ะพี่ด
ขอีบคุณครับขอบคุณ
น
ถ่ายรูปกันสิเซอร์ไพรส์ไหม
ครับ เออสบายอยู่สบายอยู่เพราะว่าแม่ตอนแรกเห็นแล้วแบบเฮ้ยเขาจัดอะไรมาวะแต่ว่าไม่ได้เป็นฉุดคิดนึกว่าแบมแบมไง
โอ้ตัวชอบสีเขียวไง
แต่ไม่ได้ฉุดคิดแต่ไม่ได้ฉุดคิด
ตัวไม่รู้ตัวเลยเหรอแต่วันนี้เขาอัดคลิปทั้งวันเลยนะ
ตัว ไม่รู้ตัว
เอาความจริง
จริงไม่ได้ตัวเพราะไม่
อย่าแอบอย่าแอบ
ได้แอบไม่ได้ฉุดคิดอะไรเลยไม่ได้คิดเลยเลย
แสดงว่าแผนเขาสำเร็จใช่ไหม
สำเร็จอยู่สำเร็จอยู่
ชอบไหมฮะ
ต้องตอบชอบแล้วตอบชอบชอบ
ต้องตอบชอบอยู่แล้วคืออะไรดี
ชอบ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 ขอบคุณทุกคนขอบคุณ
ขอบคุณทุกคนครับ
ขอบคุณครับ
ยศกู
ขอบคุณด้วยขอบคุณเจนด้วยขอบคุณด้วยขอบคุณครับ
น่ารักไหมพูด
น่ารักน่ารักน่ารัก
นั่นแหละค่ะทุกคนเดี๋ยวเราเซอร์ไพรส์ที่ดีสำเร็จนะคะ
ใช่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 
อ่ะเรามาแบบเป็นทางการหน่อยดีกว่า
ใช่เพราะ
อายุ26
ปีแล้วมันผ่านอะไรมาเยอะมีโรคประจำตัวแบบงงๆตอนนี้ขอแค่สุขภาพให้ดีขึ้นครับ
ขอให้พี่ดินหายจากอาการแบบเจ็บไข้ได้ป่วยอะไรที่เป็นเรื่องที่คิดมากอะไรที่เป็นเรื่องที่แบบวิตกกังวลหรือว่าเป็นเรื่องที่แบบไม่
อ๋อ
happy ขอให้มัน happy กลับมามีความสุขอยู่กับเจไปนาน
ใช่ครับผมครับขอบคุณจริงครับผมจริง
ๆอยู่กับเจไปนานๆไหม
อยู่นานนานนาน
นะ
ใช่ใช่
อ่ะบอกฟังบอกแฟนคลับหน่อย
ตอนนี้คอนเทนต์เราลงมากขึ้นแล้วจากเมื่อก่อน
คอนเทนต์ลงมากขึ้นแต่มีเจมไงคนเดียว
ใช่เจมจะพยายามมาให้มากขึ้น ช่วงเมื่อก่อนที่มันถ่ายแล้วมันอยู่ด้วยกันตอนนี้ไม่ได้อยู่ด้วยกันจะยากหน่อย
เฮ้ย
แต่ก็ฝากทุกคนด้วย
เขาว่าไม่ได้อยู่ด้วยกันนะ
ฝาก
แต่ว่าไม่ได้แบบว่าไม่ได้ทะเลาะหรืออะไรกันนะทุกคนคือทุกคนต่างก็มีหน้าที่ของตัวเองอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่เออนั่นแหละขอบคุณครับโอเคอยู่กับเรา
ฝากติดตามอยู่กับเราไปนานๆนั่นแหละทุกคนเอาเป็นว่าฝากติดตามผู้เพื่อนตุ๊ดด้วยนะคะแล้วก็คอนเทนต์เซอร์ไพรส์วันเกิดปีนี้ของพี่ดินก็ถือว่าประสบความสำเร็จ
ใช่ครับใช่ใช่ ใช่ใช่เพราะดี
แล้วตอนที่ดินพูดว่าจะไม่มีอะไรอย่างเงี้ยใจแป้วไหม
ไม่แป้วนะเพราะไม่
ไม่ได้คาดหวัง
ได้คาดหวังแล้วเดี๋ยวนี้มันไม่ได้ฉุกคิดไม่ได้
อะไรก็ได้แหละง่ายๆโตแล้ว
อะไรก็ได้แล้วง่ายๆแล้วพอโตกันแล้วด้วยสถานการณ์โควิดด้วยอะไรแบบมันเลยลำบาก ขนาดเพื่อนบอกว่าของขวัญอะไรก็ไม่ได้มีอะไรอยากเลยเดี๋ยวนี้ไม่มีอะไรอยากเลยแต่ถ้าซื้อให้ก็เอา
ไม่มีอะไรอยากได้หมายถึงไม่มีอะไรอยากได้ใช่ไหม
ซื้อให้ก็เอาเอาแพงด้วยนะเอาซื้อให้เอาจริงๆเอา
เยี่ยมปะอันนี้คิดว่าแพงไหมอันนี้
ของขวัญต้องแพงกว่า
ของขวัญต้องแพงกว่า
ต้องแพงกว่า
โอเค
โอเค
โอเค16 มกราคมเจอกันเนาะ
ให้ไปแล้วไงของดีนะให้แล้วปีนี้ไง
ปีนี้ให้อะไรกุชชี่เขากระเป๋ากุชชี่อะนะแล้วเขาต้องให้อะไร
ใช่ใช่ ไม่อยากให้คิดว่าเป็นการซื้อแบบไปมาไปมาแต่ก็ต้องแพงหน่อย พูดตรงๆต้องแพงหน่อยใช่ครับใช่ครับแค่นี้แหละ
เยี่ยมมากค่ะที่รัก แค่นี้แหละบ๊ายบายก่อน
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
บ๊ายบายค่ะทุกคน
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
Day to you มาอยู่ทำไม
เอ้าเจ้าของวันเกิดไง
เอ้ยเจ้าของวันเกิดว่า
ต้องมาอยู่ ต้องมาอยู่ต้องมาอยู่ไม่อยู่แปลกๆไปกินเค้กก่อนทุกคนจะได้กล้ากิน
Happy birthday โอเคครับ
พี่สาวดู happy นะ
happy ที่รัก happy ก็คือ happy แล้วแค่นี้แหละ เดี๋ยวไว้ค่อยไปช้อปปิ้งกัน
เฮ้ยไม่ได้ซื้อมาเลยขี้เกียจกินแล้ว
เหี้ยอะ
ซื้อเลย
อะไรเขานอกกล้องแล้วค่ะ ปิดค่ะ